We doing Christmas tree, right?
Who are you talking to?
Talking to you. What are you doing, baby? Can you tell me what you're doing?
Looking for Christmas present.
<laughs> No Christmas.
I can't find any yet.
<laughs> We just starting it. We not doing anything.
What? You're not for me yet?
Oh my god. ถามเขาว่าทำอะไร เขาบอกว่าหาของขวัญอยู่ หาของขวัญที่ไหนต้นไม้เพิ่งตั้งวะ โอเค
I can't find any.
You find your Christmas present yet?
No.
<laughs> Maybe outside somewhere. <laughs> Do you like the light that they come with? Or should I do the crystal clear like we everything or change?
What?
Did you like the light the come with? Or should I do a crystal clear that we change in everything?
Crystal clear.
Like the clear one.
Crystal gel.
Huh?
Crystal gel.
What's crystal gel?
Honey, do you like crystal gel?
What is that?
The nail lady. Honey, do you like crystal gel?
Oh. <laughs> What another word that she says kind of funny. Like,
Honey, you have a boyfriend?
oh, honey, you have a boyfriend?
Honey, you want crystal gel?
<laughs> That's actually from TikTok, right?
It's not from YouTube.
Oh, really? I thought it was from TikTok. Some people, they do it on TikTok too. So that means I have to start with which end? But
That goes in the wall, so that's got to go down on the bottom.
no, I mean wash end off. But can you, baby, babe, wait, wait. Can you hand the whole thing for me before you twist it? Then I shouldn't hold the.
Want me to twist the other way?
No, twist this way is right, but I need the whole thing that before you twist it might be easier. Yeah. Thank you. Okay, now go. Make it easy. <laughs> Hold on, hold on, hold on. เดี๋ยว What? Wait. Okay. I think I'm okay. Okay, that's it. Thank you. That's it,
Well, you just hold the lights and I'll spin your.
ไม่เอาหลายสีเราจะชอบแบบสีใสๆ I can do it. Don't need to spin. เดี๋ยวจะเปิดให้ดูจริงๆอ่ะต้นไม้ต้นนี้มันมากับสีเรนโบว์นะคะสีแบบหลายสีมากแต่เจ๊ไม่ชอบสีแบบสีเยอะๆก็เลยจะเอาแบบสีใสๆนะคะ ก็เลยต้องมาเอาซื้อสีพวกนี้มาพันเอง เดี๋ยวมาดูสีกัน เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูสีนะก็เมื่อกี้ที่บอกว่าสีจริงๆมันมาสีเรนโบว์นะหลายๆสีสีแดงสีเขียวสีเหลืองไม่ชอบก็เลยเปลี่ยนเป็นสีแบบใสๆธรรมดามีสองสี จะให้ดู ต้นเล็กเกินไป นี่คือสีที่บอก เห็นปะ นี่คือสีที่มากับต้นไม้นะคะที่มากับต้นมันเลย แต่เจี๊ยบไม่ชอบก็เลยจะเปลี่ยนเป็นสีธรรมดาเนาะ นี่คือสีที่จะเปลี่ยนนะ จริงๆแล้วอ่ะปีนี้เจี๊ยบว่าจะไม่ทำนะเพื่อนๆจะบอกลูกๆว่าไม่ทำเพราะว่าเหนื่อยกับการทำย้ายบ้านไงแต่ว่าดูไปดูมาอ่ะสงสารลูกๆทำซะเลยนะคะ วันนี้เจี๊ยบคิดว่าเจี๊ยบจะเอาธีมอะไรดี ธีมแดง แดงแล้วก็ icicle เนาะ มีสีแดง นะคะ มีสีทองด้วย อาจจะทองแดง icicle เพราะปีที่แล้วทำอีกสี สีขาว เราก็จะเอาขึ้นห้อยกันเลยค่ะ กล้องเบี้ยวปะ แสงในห้องนี้ไม่ให้นะ แดดข้างนอก จริงๆแล้วเดี๋ยวเพิ่ง ขอสีอะไรดี หรือเอาสองสีผสมกันเดี๋ยวดูแต่ว่าตอนนี้เราเจอนี่ละเดี๋ยว I'm not gonna use that top. Sorry. ไปเอา <laughs> You need help? Okay.
I don't think I could reach that even on my ladder.
I help you. สรุปว่าเราจะทำต้นคริสต์มาสกันนะคะ แต่ว่ามีเด็กคนหนึ่งเขาเห็นหยากไย่ บนเพดานนะคะ อดแม่ผู้ชายอะไรจะสะอาดขนาดนั้นหัวดีไหมคะ ไปเอาที่ล้างทำความสะอาดพูมา ใส่นะคะ แล้วก็ใส่หัวแปรงเข้าไปโหโห Good job baby อันนี้คัด หลังจากทำต้นคริสต์มาสแป๊บหนึ่งนะคะ มาดูเด็กทำความสะอาดบ้านของเจี๊ยบที่จ้างมาใหม่
I accidentally sprung that.
ก็ ระหว่างที่ทำความสะอาดไปเราก็จะทำต้นคริสต์มาสแป๊บหนึ่งแล้วก็ จะตอนที่ทำต้นคริสต์มาสนี่โอ๊ย ไปไหนอะ
You told me to do everything.
Oh my gosh. ระหว่างที่ทำต้นคริสต์มาสแล้วก็ห้องนี้ยังโล่งนะคะ แต่เดี๋ยว วันอังคารที่จะถึงนะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปที่ไปช้อปปิ้งช้อปปิ้งเราซื้อเฟอร์นิเจอร์มาเดี๋ยวจะมาวันอังคารนี้นะคะ ก็จะ ทำให้ห้องนี้เต็ม เพราะห้องนี้ยังโล่งอยู่ โอ๊ยอะไรอีกอะ เด็กทำความสะอาด อะ ไม่เคยเห็นผู้ชาย ผู้ชายคนนี้สะอาดมากเลยค่ะ ดูดิค่ะ Oh wow, that too? Oh my god. Okay, you make my neck hurt. ทำคอเจ็บหมดเลยอะมาให้เอียงถ่ายอย่างเงี้ย
Yeah,
Wow, you clean that too. Good job. Okay. Be careful. เดี๋ยวโคมไฟตกมาแตก Where?
Can you stand under it while I do it?
Stand under it? No.
Catch it in case it falls.
No. หลอกอะ บอกให้เจี๊ยบไปยืนข้างใต้โคมchandelier ให้ใต้โคมไฟได้ไหมคะ เขาบอกว่าเผื่อมันตกลงมาจะได้ catch ได้จะได้จับได้ catch อะไรล่ะ กะจะฆ่ากันชัดๆเลย โอ้ อะ clean เข้าไปพี่เร็วๆหน่อย จะไปทำงานต่อ กวนไหมอ่ะ เราจะทำคริสต์มาสจะมา clean บ้าน แล้วตอนเมื่อกี้เขาจะไป clean เขาใช้บันไดตัวนี้นะคะ เจี๊ยบก็เลยต้องหยุดช่วยเขาพี่เขาแป๊บหนึ่งเพราะว่ามันสูงมากเดี๋ยวตกลงมานะคะ Why don't you use the ladder, baby? Much safer.
Why don't you stand on the ladder and then I use this?
<laughs> กวนไหมคะเขาหลอกให้เราไปยืนใต้โคมไฟเพื่อที่โคมไฟจะตกมาใส่หัวเราตายนะคะ สรุปเราก็บอกพี่ถ้างั้นก็ปีนอะไรนะบันไดอันนี้ดีกว่า จะได้แบบว่าดูปลอดภัยดีจริงๆไม่ปลอดภัยแล้วค่ะแซวกันเล่น โอ้ย อะไร อ่ะ ว้าว It's pretty clean. Babe, be careful. You're gonna break that. เดี๋ยวก็แตกเสียงน่ากลัว โอ้เสียว ขยันขยันวันหยุดวันหยุดขยันนะคะ ไปดูดิ นี่ ห้องโล่งไหมคะ ห้องโถงเรา
Okay.
Done.
This room.
Finally. I need to do my job too. Not done.
Okay, go do your job.
อ่ะ ยังไม่จบอีก บอกจะรีบไปดูต้นทำต้นคริสต์มาส เดี๋ยวมาทำห้องนี้ต่ออีกอ่ะ ถ่ายเขาหน่อย ขยัน นี่จริงๆห้องนี้เจี๊ยบอยากจะเปลี่ยนโต๊ะกินข้าวใหม่นะคะเพื่อนๆ แต่พอดี ถ้าเปลี่ยนใหม่เราก็ไม่รู้จะเอาโต๊ะชุดนี้ไปไว้ไหน เราก็เสียดายนะ ก็ซื้อมาแพงมากเหมือนกันนะคะ โต๊ะชุดนี้เห็นเป็นไม้ธรรมดาไว้แบบแพงอะเฟอร์นิเจอร์ที่เมืองนอกนี่แพงมากนะคะ ก็เลยกะว่าก็เลยมาไว้ห้องนี้ก่อน แล้วก็ หมอนนี่เราเพิ่งไปซื้อมาจากLiving Space Furniture เมื่อวานนะคะ ก็หมอนก็ไม่ใช่ถูกๆ ใบหนึ่งแบบ 70 กว่าเลยนะคะ 70 กว่าเหรียญ แล้วก็อันนั้นเป็นเก้าอี้สำหรับไว้นั่งใส่รองเท้านะคะเพื่อนๆก็เดี๋ยวโชว์บ้านไปด้วยนิดๆนะคะ ก็บ้านยังโล่งอยู่เลย ก็ช่วงนี้ก็เหนื่อยช้อปปิ้งทำอะไรหลายอย่าง แล้วก็แต่ดีว่าไม่ต้องจ้าง maid นะคะ ไม่ต้องจ้าง maid หรือว่า cleaning นะคะ ก็มีคน cleaning ของเราเอง พี่ไบรอัน clean เองนะคะ นี่ก็ห้องอีกอันหนึง อันนี้เหตุผลที่จะเห็นว่าทำไมมีสีดำสีเหลืองสีI mean สีดำ สีดำ สีเหลืองป้ายนะคะ เหมือนป้ายตามท้องถนนที่บ้านเราทำไมคะเพื่อนๆวันนั้นน่ะเจี๊ยบเดินเพลินนะคะ เพื่อนเพื่อนธนามายืนคุยตรงมุมนี้เข้าบ้านมา เกือบตกไปบนนั้นเหมือนกัน เกือบตกลงไปห้องนั้นค่ะ ถ้าตกนี่ก็ถือว่าเจ็บเหมือนกัน ตอนนี้เราก็เลยเอาป้ายมาสัญญาณเตือนป้ายเตือนภัยนะคะ ว่าห้ามเดินตกลงไป ไม่รู้จะให้มองยังไงว่ามันเป็นร่องสูงมากอะคือเนี่ย น่าจะมองร่องนี้กว่า คือมันเป็นเหมือนร่องบันไดเราเดิน step บันไดลงไปนะ เราก็เลยต้องติดอันนี้ไว้สักพักหนึ่งเพื่อจะเตือนสำหรับเจ้าของบ้านเองก็วันนั้นจะเดินไปปิดต้นคริสต์มาสนะคะ ตกร่วงลงไปแบบว่าหัวใจแบบ <laughs> อ่ะ Are you done?
Yeah, I think
Can I do the Christmas tree?
There's nothing's happening.
อ๋อโอเค ถามว่าพี่เสร็จหรือยังน้องจะได้ไปรีบทำงานให้เสร็จในกองอยู่เต็มเลย
Look how much better it looks now.
Looks very clean, babe. เราไปทำงานเราต่อดีกว่า ไม่ยอมจบหรอกคนเนี้ย ถ้าได้ทำหายไปคิดธีมอยู่ ไม่รู้จะธีมไหนมาธีมนี้ จะออกมาเป็นหน้าตายังไงไม่รู้เลยนะ
And $20 says somebody's going to call the
Yep.
fire department and I'm going to get a ticket for.
Yeah.
You don't remember.
You mean
There was your standing one, then there was the little hanging one, and then there was the boot rack.
I want the hanging one on the wall.
You want the hanging one, yeah? Is what you're saying.
Yes. How's that look?
I got it. Huh?
How's that look? ก็จะแบบนี้เลย แล้วก็จะมีไม้ห้อยมาให้นะคะแล้วก็ห้อยอย่างเงี้ย ไปไหนก็ได้ To that. You see?
I think the stick is still in there.
Oh, yeah.
No, there's stick is in there.
Did we still do?
It's got kind of shoved down and bent. Can you hold it for hold this for me?
Oh. We have one. Oh. Wait. Looks good.
Oh my.
Did I finish the last one and be done? Need to hang a few more.
I don't know that we can get close enough to the wall, right? Time is it? It's 3:30, so we're done.
Hello Santa Santa come to town อะอะไรอ่ะ <laughs> เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆตอนนี้ เราก็ได้ต้นคริสต์มาสของบ้านเราแล้วนะคะ เดี๋ยวใส่สเกิร์ตเดี๋ยวใส่กระโปรงข้างล่างวันนี้มีซานต้ามา Hi Santa โฮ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 
Ho, ho, ho.
โฮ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 วันนี้มีซานต้าด้วยอ่ะ Hold on baby Let me take picture of you.
Ho, ho, ho.
โฮโฮโฮมีซานต้ามาเองนะคะซานต้าใจดี โอเค Oh my god
Ho, ho, ho.
<laughs> I know <laughs> ซานต้า
Ho, ho, ho.
<laughs> Crazy เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ หน้าตาของต้นคริสต์มาสของบ้านเรานะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวใส่ผ้าถุง <laughs> Baby, can you put skirt on for me, please? Right there. It's green.
I don't wear skirts.
No. <laughs> เดี๋ยวให้พี่ไบรอันเอาใต้ผ้าปูใต้ต้นนะคะ ไม่รู้เขาเรียกอะไรที่นี่เขาเรียก skirt. I'm not sure what should I say in Thai. ก็ออกมาโอเคนะ สวยอยู่ แบบรีบๆนะคะ โอเค baby ให้ซานต้าเอาใส่ให้ โอเคค่ะ เพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการทำต้นคริสต์มาสแบบรวดเร็วของเรานะคะว่าจริงๆว่าจะไม่ทำแต่ก็ต้องทำนะคะ เพราะว่าไหนๆเราก็ย้ายเข้ามาบ้านใหม่แล้วอีกอย่างหนึ่งอยากให้ลูกๆเขามีกล่องของขวัญที่เขาจะเปิดนะคะ ปีนี้ก็จะเป็นธีมสีแดงสีทอง สีขาวนะคะ ปีที่แล้วจะเป็นธีมออกฟ้าๆแล้วก็ไอซ์ก็ซานต้าไปไหนอะตามซานต้าสิ Are you doing okay? โอ้ซานต้ามาเองเลยนะคะซานต้ามาช่วย
I'll come back here. This is where we make the presents.
ฮะ
I'll come back here. This is where we make the presents.
อ๋อ
Secret workshop.
<laughs> ซานต้าบอกเดี๋ยวกลับมาใหม่อีกรอบเพื่อที่จะมาวางของขวัญให้พวกเรา โอเคค่ะซานต้า ก็น่ารักไหมคะเพื่อนๆก็โอเคนะทำแบบรีบๆนะคะ ก็ปีนี้เราไม่ได้คิดว่าเราจะทำธีมอะไร ก็เจี๊ยบก็มา รีบๆมีอะไรก็มานะคะ
Ho, ho, ho.
แล้วก็จ้างซานต้ามาเอง Hi Santa
Ho, ho, ho.
โอ้ยหิวไหมคะ What do you think about our tree, baby? It's okay for last minute put together, huh?
Ho, ho, ho.
โอ้ย <laughs> โอ้โหหิวมั้งซานต้าหิวดินเนอร์หรือยังคะ Santa want dinner?
Yeah.
Yeah, <laughs> that's why ho ho ho.
What do we have? Gingerbread cookies?
Oh yeah, you doing cookie too, huh? ซานต้าทำคุกกี้ให้เรานะคะวันนี้ เจี๊ยบทำคุกกี้ไม่เป็นหรอก เขาทำเก่ง I like it. Not too bad for last minute. จะให้ดูใกล้ๆนะคะเพื่อน นี่เลยนะคะทำสายไปด้วยซ้ำนะคะปีนี้เพราะว่านี่ก็วันที่ 10 เท่าไหร่ไม่รู้ What day today, baby? 11 12 12 ทำสายไปแล้วนะคะ เกือบจะถึงคริสต์มาสอยู่แล้วอีก 2 อาทิตย์นะคะ ก็เหนื่อยอะค่ะ ก็ได้แค่นี้ค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆ ช่วยกดไลค์กดแชร์ ช่วยเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย